ก่อนจะตอบก่อนจะถามอะไรนี่ขออธิบายประเด็นหลักสำคัญใหญ่ๆเลยศาสนาพุทธเนี่ย ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เพราะว่า ค้นพบความสุขความทุกข์ ความสุขความทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุด เละเทะที่สุดเลยแล้วเขาก็หลงสุขหลงทุกข์กันนิรันดร เขาไม่รู้จักสุขทุกข์กัน พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่า ทุกอริยสัจ ทุกอริยสัจ ถ้านึกตรัสรู้ตัวเนี้ย เทวนิยมทั้งหลายแหล่ศาสนาที่ไม่มีโลกุตระเนี่ย ไม่รู้จักเรื่อง ทุกข์หรอก เขานึกว่ามีแต่สุข แต่เขาก็มีทุกข์ เขาออกจากทุกข์ไม่ได้ เพราะเขาไม่เรียนรู้ตัวนี้นี่แหละสุขทุกข์มันเป็นภาวะคู่ เรียกว่า เทวะเทวะตัวนี้แหละเพราะฉะนั้นศาสนาเทวนิยมจึงตีเทวะหรือเทวะตี คู่สุขทุกข์นี่ไม่ออกแล้วแยก ให้ไม่มีทุกข์ จะเป็นสุขโดยวิธีที่ซื่อๆไม่เป็นอริยสัจอันประเสริฐโลกุตระของพระพุทธเจ้าก็พอทำได้ เพราะฉะนั้นศาสนาที่มีหนึ่งศาสนาเนี่ย ไม่ได้หาวิธีจะพ้นทุกข์โดยวิธีปฏิบัติธรรม กับศาสนาพุทธที่หาวิธีพ้นทุกข์โดยวิธีปฏิบัติธรรม แต่ไม่มีสมาธิิ ไม่เป็นโลกุตระ ได้แต่กดข่มได้แต่หาวิธีที่จะให้ทุกข์มันหมดไปให้ได้นานที่สุด ให้ได้นานที่สุด โดยเฉพาะไม่เข้าใจในเรื่องโลกียะ นึกว่าความสุขนั้นมันคืออยู่ที่ความดี จริงๆไม่ใช่ความชั่วความดีก็ทุกข์ได้ ความชั่วก็สุขได้พวกทำความชั่วสุขถมไป ทำความชั่วแล้วก็สุขของเขานะ เพราะดีชั่วไม่เกี่ยวกับสุขกับทุกข์ ประเด็นสุขทุกข์จึงประเด็นยิ่งใหญ่ที่สุดพระเจ้าถึงเรียกทุกข์อริยสัจ ทีนี้ก็ท่านก็ตรัสรู้ทุกข์อริยสัจนี่ว่าทุกข์นี่มันเป็นเดวะเป็นเทวะเป็นภาวะคู่มันแยกไม่ออกเพราะฉะนั้นจะ จัดการไม่ให้มีทุกข์ต้องดับทั้งทุกข์ทั้งสุข นี่คือประเด็นสำคัญหลักเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธก็ตามทุกวันนี้เนี่ย ตีเทวะไม่แตกเหมือนกัน ไปหลงจะเอาแต่สุขเหมือนกัน แล้วก็ไปมีแต่วิธีการที่จะทำให้พ้นทุกข์ด้วยวิธีที่ยังไม่เข้าโลกุตระ เพราะยังหลงยังชัดเจนไม่ได้ไม่ชัดเจนว่า จริงๆแล้วสุขมันเป็นอลิกะสุขมันเป็นความเท็จสุขไม่มีในโลก มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป เพราะฉะนั้นจึงดับทุกข์หรือดับเหตุทุกข์ท่านไม่ได้ดับทุกข์วิธีดับทุกข์เท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านดับทุกข์โดยดับเหตุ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  จนหมดเหตุ เหตุหรือปัจจัย เหตุเป็นปัจจัยปัจจัยเป็นเหตุเหตุเป็นปัจจัยปัจจัยเป็นเหตุเหตุเป็นปัจจัยปัจจัยเป็นเหตุ ดับจนกระทั่งมันไม่เหลือหลอเลย ไม่เหลือเลยมันจึง หมดเด็ดขาดเลยทุกหมดเด็ดขาดเลยเพราะว่าดับท่านดับไม่ยับยั้ง ดับอย่างชัดเจนอ๋อไอ้ตัวเหตุเนี่ย จนกระทั่ง พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วไปดับ เหตุแห่งทุกข์เฉยๆมันก็ไม่ได้ต้องทำความเข้าใจสุขให้ได้ ไปดับเหตุแห่งทุกข์ก็แค่ดับเหตุแล้วก็ไม่มีทุกข์ แต่ก็ยังไม่รู้สุขเพราะต้องเรียนสุขอย่างแท้จริงเลยว่าสุขเป็นความหลอก สุข ไม่เที่ยง สุขนั่นแหละเป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน จริงๆแล้วเรียนสุขนี่แหละไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นพระอรหันต์ ไม่มีตัวตนของสุข ทุกข์ไม่มีทุกข์สุขไม่มีไม่มีทั้งคู่ไม่มีทั้งสุขทั้งทุกข์จึงเรียกว่า พ้นเทวะ พ้นเดวะเดวะเทวะแปลว่าสองเนี่ยพ้น ดับเทวะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเจ้าจึงไม่มีเทวะเรียกว่าอเทวนิยมอเทวนิยมไม่มีเทวะ เพราะรู้จักเทวะดีแล้วก็อยู่เหนือ พ้นความเป็นเทวะทั้งมวล ซึ่งเป็นเรื่องลึกซึ้งที่สุดในเรื่องพ้นเทวะนี่พูดไปแล้วมันเหมือนกับไปข่ม ไปทำลายเทวะอย่างยิ่งใหญ่เพราะเทวะที่ยิ่งใหญ่เป็นมหาเทวะเขาเรียกว่าพระพรหมหรือเป็นพระเจ้า ไปแตะเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่ เพราะไปวิจารณ์ไปแตะไปข่มไป เขายัง จะต้องเป็นเจ้าของความสุขเป็นเจ้าของสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ จนนึกว่าพระเจ้านี่แหละเป็นทั้งเจ้าของสวรรค์และทั้งเจ้าของนรก ซึ่งจะส่งใครลงนรกได้แต่พระเจ้าท่านไม่อยู่นรกหรอก เพราะ ไม่เข้าใจว่า ทุกข์สุขทุกข์นั้น เป็นอริยสัจที่แยกไม่ออก ศาสนาพุทธจึง ก็ไม่แยกเพราะมันแยกไม่ออกอะ ดับมันหมดเลย อันนี้เลยเป็นประเด็นเคล็ดวิชา นี่คือเคล็ดวิชายิ่งใหญ่ ศาสนาพุทธดับสุขทุกข์หมดเลย เพราะฉะนั้นภูมิธรรมของคนที่จะรู้ว่าความไม่มีสุขไม่มีทุกข์คืออะไร จึงพระพุทธเจ้าถึงสอนเป็นลำดับ คุณไปหลงสุขในขั้นอบาย สุขในขั้นที่เป็นไปปรุงแต่งในเรื่องที่ ยังหลงเสพติดต่ำๆอยู่ ขั้นต่ำๆคุณดูอะไรล่ะคุณว่าหยาบๆต่ำๆนี้เราไปหลงสุขอยู่ได้เราควรจะเลิกได้แล้ว เรื่องนี้มันชั่วนะเรื่องนี้มันเลวนะเรื่องนี้มันจัดจ้านเรื่องนี้มัน ไม่น่าจะไปเสียเวลากับมันแล้วมีปฏิภาณพอรู้แล้ว นั่นละเรียนรู้ก่อน เรียนรู้อันนั้นเลย อ๋อมันเป็นความยึดติด มันเป็นอุปทาน มันล้างความหลง หลงติดหลงยึดหลงว่ามันมีจริงเป็นจริงที่จริงมันไม่มีจริง มันไม่มีจริงอนัตตาไม่มีตัวตนจริงเลย จริงๆมันเป็นตัวทุกข์ต่างหาก ตัวตนมันเป็นตัวทุกข์แต่มันแปลงร่างเป็นเทพบุตรมาร มารหรือซาตานแปลงร่างเป็นซาตาน เทพบุตรหรือพระบุตร หรือแท้ๆกับตัวพระเจ้าเองนะ ที่ไม่รู้ตัว เพราะศาสนาพุทธไม่มีพระเจ้าเนี่ยจึงยิ่งใหญ่อย่างที่เรียกว่าพูดไปแล้วมันไปกระทบ ผู้ที่เขาเชิดชูพระเจ้ากันอยู่ ซึ่งก็ต้องพยายามพูดให้ดีมีศิลปะ อย่างสำคัญเป็นต้น